มีตังค์ให้ยืมไหมคะ
คุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินค่ะทุกคน
เปิดมาปุ๊บทุกคนดูนี่อย่ายืมกันเลยทุกคนบาง
แต่มันมีบางส่วนที่มาแอบเก็บ
เอ๊ะ
<laughs> เหมือนมีบีบีอะค่ะ มาเติมเต็ม
โอ้ไม่เป็นไรนะบีบีรักนะหม่าม้าไม่รักหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้ เฮียถ่ายคลิปอยู่อ่ะเขาก็คงไม่รู้แหละว่าเฮียถ่ายคลิปอยู่วู หนึ่งเรื่องผู้หญิง
อืม
สองงานพนัน
อืม
สามยาเสพติด
I can't believe that you came into my life. You made me feel again, now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. D J, take it away. Tonight is over.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมบาสบีบีเมมโมรี่นะฮะแล้วก็บุ๊กบีเมมโม
สวัสดีค่ะ
รี่ มาพร้อมขนม
อืม
<laughs> กินไม่หยุด
อันนี้อร่อยมากแบบนะ
อะไรคะ อืมของห่อนึงอร่อยอะ
มาชอบชีสค่ะ
ให้ป้าอะไรเนี่ย
บาร์บีคิวค่ะ
เฮียไม่ได้ทำผมทรงนี้นานมากตั้งแต่ คิว แอนด์ เอ ครั้งแรกเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าวันนี้ทำอะไรคือทำ คิว แอนด์ เอ ทุกคนง่ายๆเลยไม่ได้ทำอาหารไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
วันนี้ไม่ต้องล้างจานค่ะทุกคน
ดีใจออกมาเวลาไม่ต้องล้างจานต้องบอกก่อนเลยว่าทำงานกันอยู่
ดีใจค่ะ
สองสามคนสามคนนี่คือน้องบีบีด้วย
อืมใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ช่วงนี้เขาไปเรียนเนาะช่องเราไม่ได้มีทีมงานนะหลายคนบอกว่าเออเฮียมีทีมงานแล้วดีใจด้วยทีมงานก็มีทีมตัดช่างกล้องอะไรประมาณนี้แต่หมายถึงว่าทำทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องเมนูเรื่องล้างจานเรื่องเก็บของเรื่องจัดกล้องเรื่องอะไรเนี้ยเราทำกันสองคนนะทุกคน
อืม อือฮึ อืม ใช่ค่ะ
ทำแล้วแบบเห็นเพื่อนๆดูแล้วก็หายเหนื่อยคิว
อืมป๊าป๊าดูก่อนว่าเราจะใจตรงกันไหมจับมาจะเหมือนอันเดียวกันไหม
แอนด์เอ นะ อ่าแล้วลองจับดูก่อนหนึ่งสองสามเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เหมือนกัน เพราะว่าในนี้มีทั้งชีโต๊ดเลเพแล้วก็เล
อืม
มันมีสามรูปทรงและหยิบขึ้นมาใจตรงกันด้วยขออีกรอบหนึ่งมีหามีหาด้วย
ใช่
หนึ่งสองสามเฮ้ย
<laughs> หนึ่งสอง
เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อคู่ทุกคนเข้าใจว่าเนื้อคู่ป่ะ หยิบขึ้นมาอะไรตรงกันชนไป มีบ้านไหนติดเลมิกเหมือนบ้านเราบ้างพวกเราว่างไม่ได้เลยทุกคนว่างนี่หยิบกินหยิบกินหยิบ
ใช่หนึ่งซองเนี่ยคือโอเคมากเลยนะทุกคน เพราะว่ามีสามรูปแบบในหนึ่งซอง
คือบ้านเราเนี่ยซื้อตุนเลยตอนนี้
อันนี้คือกล่องขนมบ้านเรานะคะ
แล้วถ้ากล่องขนมบ้านคนอื่นจะเป็นยังไง <laughs> กินเลมาก็เยอะนะแต่พอมาเจอเลมิกเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มปริมาณ
ถูกต้อง คือเขารวมความกรอบสามแบบไว้ในถุงเดียวนะคะทุกคน
มีทั้งชีโต๊ดเลเพแล้วก็เลอันนี้ก็คือแนะนำขนมไปในตัวเลยทุกคนอยากให้ทุกคนไปกินดูเพราะบ้านเราชอบมากอยากรู้ว่ามีใครติดเหมือนเราบ้างไหม
อืม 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 ใช่ อืม รสที่บุ๊กถืออยู่เนี่ยคือรสชีส combo นะคะ เอาใจสายชีสแบบบ้านเราเลยค่ะ
อืมแล้วก็นี่ฮะอีกรสหนึ่งคือรสบาร์บีคิวดีลักไม่ว่าจะหยิบจับอะไรในห่อนี้ขึ้นมาก็คืออร่อยไปหมดเลยทุกคน
อร่อยอ่ะ อืมกรอบอร่อยมากกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ
ไม่ซ้ำซากไม่จำเจทุกคน
กินได้ทั้งวันเลยค่ะทุกคน
อืมเอาเป็นว่าวันนี้เราจะทำ คิว แอนด์ เอ แล้วก็เราวันนี้เราไม่มีอาหารเลยนะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะเป็นแบบว่ากินขนมล้วนๆค่ะทุกคน
ขนมที่แม่บุ๊คเขาชอบเนี่ยแหละเลมิก
อืม
มาถึง Q and A ครั้งที่สองของเรา ห้าแสน Subscribe แล้ว Q and A ครั้งที่สามทำตอนไหนคะหนึ่งล้าน sub เลยเหรอจะไปทำตอนหนึ่งล้านเลยเหรอ
อืม ใช่ค่ะ ให้บีบีมาตอบด้วยค่ะ
ถ้าหนึ่งล้าน sub ป่านนั้นเขาคงโตแล้วแหละการทำ YouTube เนี่ยมันทำแล้วมันหยุดไม่ได้นะใครโดดลงมาวงการนี้แล้วมาทำนะแล้วมีคนดูนะมันหยุดไม่ได้จริงๆนะ
อืม
มันรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาดูตลอดเวลา
แล้วเราก็ต้องแบบเหมือนพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราถึงลาออกจากงานประจำของเรามาทำ YouTube อย่างเดียวเลยทุกคนระหว่างที่เราคุย Q and A ไปเราก็จะกินขนมไปนะทุกคนนะฮะแนะนำให้ไปซื้อที่เซเว่นหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วมานั่งดูกับเราแล้วกินไปพร้อมกับเราทุกคนจะรู้เลยว่า
ใช่ อืม
อร่อยจริง
อร่อยทั้งสองรสชาติเลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน
จริงๆ
ไม่มีแล้วค่ะทุกคน บุ๊กคิดว่าคนเยอะก็เพียงพอแล้วแต่ว่าเลี้ยงให้เขาแบบว่าดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮียเคยพูดไปใน Q and A ครั้งที่แล้วว่าคือแม่บุ๊กเนี่ยเป็นคนที่แบ่งความรักไม่เป็นเขารักใครแล้วเขาจะรักคนเดียวเหมือนรักเฮีย
อือหือ อืม
มันต้องลองไหมม้ามันต้องลองมีดูไหม
ไม่เอาแล้วไม่มีแล้วค่ะแค่คนเดียวพอแล้วค่ะ
แต่ถ้าจะมาก็ก็ให้เขามาเองแล้วตั้งชื่อรอไว้แล้วด้วย
ก็มาใช่ค่ะ อืม
<laughs> ฝากลูกเฮียในอนาคตนะ น้องบีน่านะแต่ถ้าไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไรก็เลี้ยงน้องบีบีคนเดียวนะฮะคนอยู่นี่
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปเซเว่น
มาว่าไม่จบแล้วค่ะวันเนี้ย
เราจะกินไปด้วยแล้วคุยด้วยบอกแล้วว่าคลิปนี้
อืม ทุกคนเราไม่หิวนะเราทานข้าวเช้าแล้วทุกคนเราไม่หิว
เราไม่หิวเลย เราไม่หิว แล้วกรอบมากนี่
<laughs> กินแล้วมันหยุดไม่ได้อะค่ะ มีรสชีส combo นะคะ แล้วก็บาร์บีคิว deluxe ค่ะ
ลองไปซื้อแล้วก็มานั่งกินพร้อมเรา
จะแนะนำนะคะ กินให้อร่อยคือต้องเอาสองซองเนี้ยมาเทรวมกัน แล้วรสชาติมันจะแบบบาร์บีคิวกับชีสผสมกันค่ะ
แล้วมันจะแบบว่า
มันจะเป็นแบบที่เรากินนี้เลยค่ะทุกคน
นัวๆแบบนี้
อร่อยมาก อืม
สูตรอาหารอ่ะไม่จำเป็นต้องจดเพราะว่าเรามีคลิปวิดีโออยู่แล้วมันอยู่ใน
อืม
YouTube อยู่แล้วเราอยากกินเมนูไหนถ้าเราจำไม่ได้เราก็ไปเปิดคลิปนั้นดู หรือเพื่อนๆอยากทำตามก็ไปเปิดคลิปนั้นดู
ส่วนปริมาณเนี่ยก็คือปรุงตามรสชาติที่ชอบแบบหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดอะไรเงี้ยชอบอันไหนก็แบบมาปรุงไปอะไร ไม่เคยค่ะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างพบมากกว่าเขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเราดีกว่าอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันถ้าพูดถึงเรื่องการทำบุญหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้ทุกคนจะรู้ว่าบุ๊กชอบแบบบุ๊กเป็นสายมูอะไรเงี้ย
อืม อืม โอ้พวกเราเนี่ย แม่บุ๊กจะทำบุญหนักมากแล้วจะแบบสวดมนต์ทุกวัน
อืม ใช่แต่ว่าจะแบบไม่มีไปท้าทายหรือไม่มีจะอยากเจอ
ต้องตอบด้วยไหม
<laughs> ทุกๆอย่างที่เขากินอ่ะเขาจะเหลือไว้หนึ่งคำ
มามาสังเกตเหรอ
ใช่ทุกอย่างเฮียตอบตลกมากทุกคนเขาตอบว่าอะไรนะคะอ๋อถ้ากินหมดอ่ะมันจะอ้วน
ใครเป็นแบบนี้บ้างเวลากินอะไรต้องเหลือไว้นิดนึงมันจะรู้สึกแบบฉันไม่ได้กินเธอหมดนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันไม่ได้กินเยอะนะแต่กินแล้วเหลืออยู่ประมาณชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ไม่ว่าจะกินกี่โมงดึกแค่ไหนเช้าแค่ไหนเงี้ยเขาก็จะเหลือไว้หนึ่งคำแล้วเขาก็จะคิดว่าแบบมันไม่อ้วนเพราะว่ากินไม่หมด
ที่ไม่กินก้านผักอ่ะเพราะว่ามันแข็งตรงใบมันนิ่มก็เลยกัดออกแต่หลังๆติดเป็นนิสัย
อืมอืม อืม อืม
จะกินหมดก็ได้ความจริงอ่ะจะกินอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบดึงออกเอาแล้วเป็นผักต้องไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่า
อ่ะขนมดึงออกไหมคะ
ขนมไม่ดึงออกขนมอร่อยครับ
อื ม
เลมิกอร่อยครับกินได้ทั้งคำเลยครับกรอบด้วยเนี่ย อือหือ
อืม
น่าจะเป็นคลิปที่เราไปจุดประทัดที่ที่สุสานอันนั้นดังมากทุกคนดังปวดหูว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาหมายถึงว่ายอดวิวเยอะที่สุด
อ๋อเราไม่ได้ตามกันไปดูว่าคลิปไหนดังที่สุด
แต่คลิปที่แจ้งเกิดเราก็คือ
คลิปกุ้งย่างเนย
ใช่ค่ะ
ชีสยืดเดี๋ยวขึ้นหน้าปกคลิปให้ดูครับคลิปนั้นเป็นคลิปที่พลิกชีวิตของครอบครัวเราเลยนะครับก่อนที่เราจะทำคลิปย่างเนยกุ้งชีสยืดคลิปนั้นน่ะเฮียจะทำ
อืม อืม
YouTube คนเดียวตลอดแล้วแม่บุ๊กเนี่ยจะเป็นคนที่
จะอยู่ผู้อยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังคอยล้างจานคอยจัดจานคอยเก็บของและเฮียจะเป็นคนนั่งกินอย่างเดียวกับน้องบีบีบ้างแวบแวบแวมแวมมีอยู่วันหนึ่งแม่บุ๊กกำลังเตรียมอาหารอยู่หลังบ้านเขาไม่ยอมถ่ายใช่ไหมเฮียไปแอบถ่ายเลยถ่ายเขาปุ๊บแล้วเขาก็เลยยอมถ่ายมัดมือชกอ่ะให้เขาถ่ายแล้วเขาก็เอออาถ่ายถ่ายไปคลิปนั้นพอลงไปปุ๊บคนคอมเมนต์เยอะมากว่าได้เห็นหน้าตาของแม่น้องบีบีแล้วนะแล้วก็สวยน่ารักนู่นนี่นั่นเยอะแยะหลังจากคลิปนั้นทำไมหม่าม้าถึงยอมมาถ่าย
อืม อืม อืมขอบคุณค่ะ
YouTube
ป๊าป๊าบังคับค่ะ
เฮียบังคับนะทุกคนนะ
อืม
ปีนี้ก็เข้าปีที่
แปดค่ะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมมีอย่างเดียวเลยที่เห็นชัดเจนเลย
น้ำหนักค่ะทุกคน
รูปร่างหน้าตา
อืม
อือหือจะหมดแล้วมาเติมอีกสักห่อไหม
ได้ค่ะ
มาเติมแล้วจ้าอันนี้เป็นรสรสอะไรคะ
ชีสคอมโบค่ะทุกคน
เฮียอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเจ็ดแปดปีเฮียไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบนี้นะแค่แสดงความก็คือกอดยังหอมยัง
อืม
แต่ให้พูดความในใจอะไรแบบเนี้ยไม่เคยที่จะมานั่งพูดน้อยมากแต่วันนี้ก็จะพูดว่าหลงรักอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้คืออย่างแรกเลยเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้รักใครรักจริงแล้วก็รักคนเดียวมันทำให้เราอ่ะไม่ต้องไปพะวงว่าเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าคือทุกวันนี้เราตัดเรื่องความเจ้าชู้
อืม
ออกไปจากครอบครัวของเราได้เลยอะไรที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกอย่าไปทำแค่นั้นเองสิ่งที่ทำให้เฮียแบบหลงรักแม่บุ๊กคืออะไรก็คือนี่แหละคือเฮียสบายใจอยู่กับเขาคือตัดเรื่องที่จะมีคนอื่นออกไปเลยคือบ้านเราไม่เคยเช็คโทรศัพท์กันเลยโทรศัพท์
อืม
สามสี่ เครื่องเนี่ยเป็นของของทุกคนไม่ใช่เป็นของใครนะไม่มีเครื่องนี้เป็นของป๊าเครื่องนี้เป็นของมาม้าไม่มีทุกคนคือเราวางไว้ทั่วบ้านเลยใครจะหยิบอันไหนก็คือหยิบใช้ได้เลยคือเราไม่มีความลับต่อกันอ่ะคืออย่างที่สองที่เฮียหลงรักในตัวแม่บุ๊กนะก็คือเขาเป็นคนที่ทำหน้าที่แม่ของลูกแล้วก็ทำหน้าที่ภรรยาได้สมบูรณ์แบบมากๆเขาเพียบพร้อมทุกอย่างเลยคนเขาสามารถดูแลบ้านให้เป็นบ้านได้เขาสามารถดูแลครอบครัวดูแลทั้งอาหารทั้งเรื่องเสื้อผ้าเอาง่ายๆทุกเรื่องเลยดีกว่าเฮียทุกวันนี้เฮียยังไม่รู้เลยว่าอะไรอ่ะมันอยู่ตรงไหนบ้างในบ้านอ่ะของทุกอย่างในบ้านตอนนี้ต้องถามเขานะเพราะเขาจะเป็นคนจัดวางทุกๆอย่างถ้าถามว่าเฮียอยู่ตัวคนเดียวนะก็คือเละเทะคือได้เขามาในชีวิตอย่างเงี้ยทำให้ชีวิตของเฮียเป็นระบบระเบียบมากขึ้นทุกอย่างที่เป็นครอบครัวมันดูสมบูรณ์มากขึ้นเหมือนชีวิตที่เคยฝันไว้ว่าอยากมีครอบครัวแบบเนี้ยแล้วมันก็มีส่วนเรื่องที่แบบอยากให้มาม่าปล่อยวางบ้างก็คือเรื่องเรื่องดูดฝุ่น
อืม
นะเรื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นพังไปแล้วหนึ่งเครื่อง ทุกคนเรื่องดูดฝุ่นเป็นเรื่องที่อยากให้ปล่อยวางมากเฮียถ่ายคลิปอยู่อ่ะเขาก็คงไม่รู้แหละว่าเฮียถ่ายคลิปอยู่วู ฟูเนี่ยเดี๋ยวเราย้ายจากตรงเนี้ยไปที่อื่นนะตรงเนี้ยจะมีเสียงฟูตรงเนี้ยจะมาดูดแล้วแค่โยกตัวออกไปจากตรงเนี้ยเขาต้องไปหยิบเครื่องดูดฝุ่นมาดูดหยิบเครื่องดูดฝุ่นมาดูดเพราะฉะนั้นเครื่องดูดฝุ่นเข้าบ้านเราได้เลยนะบอกเลยจริงๆเนี่ยหลงรักผู้หญิงคนนี้ก็คือตรงนี้แหละคือไม่เคยไม่เราเราอยู่ด้วยกันสองคนเราไม่เคยพูดเลยนะเฮียก็ไม่เคยพูดกับเขาเฮียพูดเฮียก็จะร้องไห้นี่เรื่องจริง
อืม
ก็ขอบคุณด้วยที่มาเป็นคู่ชีวิตเฮียสำหรับม้าหลงรักอะไรในตัวป้าไม่อยากให้พูดเลยอ่ะ
อืม ก็ ทำไมอ่ะก็ตั้งแต่คบกันทุกคนก็คือเราจะมีกฎตั้งแต่แบบครั้งแรกที่เราแบบคุยกันอะไรเงี้ยว่าแบบมีสามข้อบุ๊กขอได้ไหมแบบถ้าทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็
<laughs> เลิก
ก็ไม่ได้เลิกก็คือแบบก็เหมือนเป็นเพื่อนกันไปอะไรอย่างเงี้ยคือสามข้อที่แบบบุ๊กไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยสามข้อเนี้ยที่บุ๊กขออ่ะเขาก็ยัง
ไม่เอาอ่ะ อืม ยัง ยังทำอยู่
ไม่ <laughs> เขาก็ไม่มีเลย
สามข้อมีอะไรบ้างหนึ่งเรื่องผู้หญิง
อืม
สองงานพนัน
อืม
สามยาเสพติด
ใช่ค่ะอยู่กันมาจนถึงตอนนี้เลยทุกคนแปดปีก็ไม่เคยมีเรื่องที่แบบทำให้เสียใจสำหรับสามข้อนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องอื่นกระทบกระทั่งกันบ้างที่แบบทัศนคติไม่ตรงกันบ้างมันเป็นเรื่องที่บุ๊กเชื่อว่าทุกๆคนอ่ะต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเราอ่ะมาจากแบบต่างพ่อต่างแม่การเลี้ยงดูต่างกันอะไรเงี้ยบางทีมันก็ต้องมีบ้างแต่สุดท้ายแล้วอ่ะยังไงคำว่าครอบครัวก็ทำให้เราแบบทะเลาะกันไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยทุกคนก็คุยกันดีๆก็แบบเหมือนแค่แบบบอกว่าให้ปรับแค่นั้นเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ป๊าก็เสมอต้นเสมอปลายแบบดูแลบุ๊กกับลูกแบบ
อืม
อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินสามมื้อปกติค่ะแล้วก็บวกกับทำคลิปอีกหนึ่งมื้อค่ะทุกคน
แล้วจะมีคนที่ถามว่าบ้านเราอ่ะกินข้าวจานขนาดเนี้ยทุกครั้งเลยไหมจานที่เราถ่ายคลิปอ่ะจะบอกว่าจะบ้าเหรอเราไม่ได้กินอย่างนี้ทุกครั้งเราถ่ายคลิปเราถึงทำแบบนี้
อือหือ <laughs> ใช่ค่ะ
หลายคนมองว่า อร่อย ใช่อร่อย
<laughs>
เราทำ YouTube เนี่ยหลายคนมองว่าดีเนาะได้เงินดีเนาะสบายดีเนาะมีชื่อเสียงจะบอกว่ามันดีใช่ครับทุกคนสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยแลกกับ
สบาย อืม ความเหนื่อยความเครียดความกดดันทุกคนมันมีนะคะ
แลกกับเวลา
อืม
เวลาของเราด้วยเพราะตอนนี้คือเราทำทั้งวันอย่างที่บอกเราทำงานทั้งวันนะทุกคน
อืม ใช่
ตราบใดที่ยังมีเพื่อนๆดูอยู่อ่ะมันหยุดทำไม่ได้
อืม
อันนี้พูดจากใจเลยว่ามันหยุดทำไม่ได้มันหยุดคิดไม่ได้เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้แบบหิวใจหนูมากเลยชอบเมนูนี้มากเลยเอาไปทำให้ที่บ้านกินแล้วอร่อยเป็นเพื่อนกินข้าวเป็นเพื่อนยามว่างอะไรแบบเนี้ย
อือหือ แล้ววันหนึ่งอ่ะเราก็ยังหวังว่าอยากให้ทุกคนเห็นแบบว่าบีบีอ่ะอยู่มัธยมเข้ามหาลัยแต่งงานอะไรเงี้ยเราจะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน
อืม มันก็คือ memory ของช่องด้วยอีกอย่างนึงคือข้อดีของการทำ
ต้อง
YouTube นะ
อือหือ
คือมันเป็น memory ของช่องเรา
อืม
เราอยากจะดูบีบีตอนเล็กเราย้อนกลับไปดูได้เลยเราสามารถกลับไปดูได้ตลอดเวลามันก็คือเป็น
ใช่
memory เหมือนเราถ่ายตัวเองตลอดเวลาแล้วบีบีวันหนึ่งอ่ะเขากลับมาดูอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง
เขาสามารถเล่าเป็นเรื่องราวได้นะคะทุกคนคลิปญี่ปุ่นที่เขาไปตอนหนึ่งขวบอะเขาแบบยังดูอยู่แล้วเขาก็จะแบบเนี่ยมาม่าจำได้ไหมตอนที่บีบีแบบขึ้นเครื่องบินนะแบบบีบีกินคุกกี้นะบีบีแบบทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามแบบเล่าให้เราฟังเราก็แบบรอบีบีจำได้เหรอคะลูกอะไรเงี้ย
เออ แต่ยุคเราอ่ะเราจะกลับไปดูอะไรเฮีย
ทุกวันนี้ photo album ที่เราเคยมีเมื่อก่อนอะหายไปไหนก็ไม่รู้ทุกคนแบบว่า
ใช่ อย่างเฮียถามแม่บุ๊กอย่างเงี้ยว่าตอนเด็กๆอะมาม่าทำอะไรบ้างอยู่หน้าบ้านแม่บุ๊กก็จะเล่าว่าปั่นจักรยานกับเพื่อนก็จะได้แค่เล่าแค่เสียงที่เล่าความทรงจำเฮียไม่เห็นภาพอันนี้เป็นคำถามจากเพจ
ใช่ ความทรงจำเขาเรียกว่าความทรงจำแต่ว่ามันไม่แบบเห็นภาพ
Facebook คิว แอนด์ เอ เฮียถามไปมีตังค์ให้ยืมไหมคะโอ้โห
คุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินค่ะทุกคน
เปิดมาปุ๊บทุกคนดูนี่อย่ายืมกันเลยทุกคนคำถามในเฟซ เฟซบุ๊กนะเฮียจะเลือกเอานะอยากขอถ่ายรูปอยากกอดอยากให้แม่บุ๊กทำของอร่อยให้กินอันนี้คือคำถามหรือเปล่าฮะ เจอกันที่ไหนทักทายกันที่นั่นมาถ่ายรูปด้วยกันได้เลยเฮียแบบยินดีมากเลย
ค่ะ
จะบอกว่าบ้านเราวิธีเก็บเงินคือกระเป๋าเดียวกัน
อืม
ทุกอย่างรายได้ที่เข้ามาอยู่ในกระเป๋าเดียวกันหมดใครอยากใช้ใช้จากกองนี้ไม่มีแยกนี่คือวิธีเก็บเงินของเราแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะแต่มันมีบางส่วนที่มาแอบเก็บ
บาง เอ๊ะ
<laughs> ไม่มี
มีไม่เป็นไรแล้วไม่ว่าอะไรบางคนต้องมีบัญชีแบบว่ารายรับรายจ่ายอะไรเงี้ยแต่ของเราอะคืออะไรป่ะเรารู้ด้วยตัวเราเองว่าเราใช้อะไรสุรุ่ยสุร่ายหรือเปล่าวิธีของเราคือเงินเข้ามาเก็บเข้าบัญชีเงินเข้ามาเก็บบัญชีอยากใช้อะไรก็ใช้มีแต่คนบอกว่าอ้าวแล้วไม่มีบัญชีรายรับรายจ่ายเหรอก็อย่างที่บอกว่าเราจะรู้ด้วยตัวเราเอง
<laughs> อ่าใช่ค่ะ ใช่
เรารู้ด้วยตัวเราเองว่าเราไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรแค่นั้นเองเราก็เลยไม่จำเป็นต้องทำรายรับรายจ่าย มีบอกเลยว่าสิ้นปีนี้ไม่รู้จะได้ไปเปล่า <laughs> เราอยากกลับไปไหนรู้ป่ะทุกคน
<laughs> อิตาลีค่ะ
อิตาลี
ไปหาคุณยายไม่ได้เจอสามปีแล้ว
อ่าแม่ของแม่บุ๊กอ่ะ หรือยายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เจอน้องบีบีตั้งแต่เกิดยังไม่เคยเจอเคยแค่มีหนังท้องกั้นบางๆเพราะตอนนั้นแม่บุ๊กท้องแล้วไปที่อิตาลีตอนนั้นท้องบีบีประมาณสามเดือนตั้งแต่นั้นกลับมาปุ๊บจนน้องบีบีทุกวันนี้เป็นสาวแล้วเขาจะได้ดูผ่านแค่โทรศัพท์
ใช่ใช่อือฮึ อืม ใช่ค่ะคุยกับคุณยายวิดีโอคอลกับคุณยายอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีแผนไปอิตาลีแหละแล้วเราก็จะไปทำคลิปที่นู่นด้วย
อืม
อยากไปทำอาหารที่นู่น
ใช่ค่ะ
คือเราจะนั่งทำอาหารอย่างเงี้ยเหมือนเราที่อยู่บ้านเงี้ยแต่เราเปลี่ยนแค่ที่ซื้อวัตถุดิบ
อือหือ ใช้วัตถุดิบจากบ้านเขาอะไรอย่างงี้อืม
จากอิตาลีเพราะฉะนั้นหนีไม่พ้น
ชีสค่ะ
ชีสมาแบบอลังการแน่นอนเพราะข้าง
คราวนี้ทุกคนจะได้เห็นเฮียกินนมควายแล้วค่ะ
มันนึกถึงแล้วมันกินไม่ได้อ่ะ
เมื่อก่อนนะคะทุกคนตอนที่เงินยังไม่เฟ้อต้องพูดอย่างนี้ต้องใช้คำว่าเงินยังไม่เฟ้อ
อ่า ใช่
เราจะใช้เงินทำคลิปประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่เกิน สองพัน บาทต่อคลิป
อืม
แต่ตอนนี้ทุกคนด้วยแบบว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไปทุกๆอย่างแบบว่าของแพงขึ้นเงินเฟ้ออะไรเงี้ยหนึ่งคลิปอยู่ที่ประมาณ สามพัน ค่ะทุกคน
พักยกทุกคนเติมฮะ โอ้โห มานี่ทุกคนเราจะลองกินแบบว่าทั้งชีโต๊สเลมิกเลเพในคำเดียว หืมกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อทุกคนอร่อยมาก เมื่อเราคุยถึงครั้งถึงเรื่องงบในการทำ YouTube เท่าไหร่ใช่ไหมเดือนหนึ่งสิบสองคลิปใช่ไหมเฮียตีให้คลิปละ
อือหือ
สามพัน ไม่รวมคลิปที่แบบทะลุเอาต่ำๆเลยคือ
อืม
สามพัน คลิปหนึ่งคลิปหนึ่ง
อืม
สามพัน นะสิบสองคลิปก็ สามหมื่นหกพัน ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ สี่หมื่น ที่เราทำคลิปให้ทุกคนได้ดูไม่รวมตัดคลิปอีกไม่รวมค่าใช้จ่ายจิปาถะอีกนะทุกคนใครที่จะทำ YouTube ก็เอาเป็นแนวทางได้จะได้รู้ว่าต้นทุนในการทำเท่าไหร่
อืม
เป็นคำถามที่แบบ
เยอะมากอ่ะ
เยอะมากมามามาตอบดีกว่า
บุ๊กอะไม่มีร้านประจำเพราะครั้งหนึ่งอะเราเลื่อนเจอร้านหนึ่งใช่ไหมคะเหมือน Facebook เขาจะจำได้ว่าเราแบบชอบดูเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะขึ้น feed มาเรื่อยๆทุกคนเราก็แบบพอเราเจอชุดที่ถูกใจชุดที่แบบเหมาะกับบุคลิกเราอะไรเงี้ยบุ๊กก็จะกดซื้อร้านนั้นอะไรเงี้ยแอปพลิเคชันต่างๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็มีค่ะทุกคน
อืม อืมก็คือแม่บุ๊กอะไม่มีร้านประจำเขาเลยไม่รู้จะตอบยังไงว่า
อืม ใช่ อืม
ซื้อร้านไหนเพราะว่าเขาจำไม่ได้ว่าชุดเนี้ยเอามาจากเพจไหน
ใช่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบชุดไหน cap มา inbox หรือว่า
อ่า
direct มาอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดเขาจำได้อะว่าชุดเนี้ยเขาสั่งมาจากเพจไหนเขาจะเขาจะส่งเพจให้
ใช่เดี๋ยวบุ๊กตอบให้ใช่ค่ะ ใช่แต่เร็วๆนี้จะมีปล่อยแล้วนะคะ
เสื้อผ้าแม่บุ๊กเนี่ยมาทุกวันเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเราทำ YouTube อะเนอะเราก็ต้องแบบใส่ให้น่ารักน่ารักสวยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะมาใส่ซ้ำกันก็ไม่ได้ชุดครั้งหนึ่งอะใส่แค่ครั้งเดียวนะ
อือหือ ชุดที่แบบว่าชอบมากจริงๆแล้วมันใส่สบายจริงเลยบุ๊กก็จะแบบเก็บมาใส่วนซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
สำหรับบุ๊กข้อเดียวเลยนะคะคือการให้เกียรติกันค่ะ
อืม อืมโอเค
ถ้าเราให้เกียรติกันเนี้ยทุกอย่างมันจะแบบสิ่งนี้ทำไม่ได้สิ่งนี้จะแบบว่าไม่ได้ไม่ควรไม่เหมาะเราจะรู้ด้วยตัวของเราเองอะไรเงี้ยค่ะว่าควรหรือไม่ควร
อืม อืม
ทำได้หรือไม่ได้หรือว่าได้แค่ไหนหรือว่ามี limit แค่ไหนถ้าเราให้เกียรติกันค่ะ
สำหรับเฮียก็ถ้าใครทำผิดก็ขอโทษแค่นั้นเองการขอโทษกันมันไม่ได้เรื่องที่น่าอายทุกคนก็
อือฮึ แล้วก็โอน
แล้วก็โอนเงินให้เขาไป ให้เขาไปซื้อของ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องโอนทุกคนแอปธนาคารมีอยู่อันเดียวอยู่ในเครื่องนี้ใครจะหยิบก็ได้ไม่ต้องมากดองกดโอนหรอกการใช้ชีวิตคู่ของเฮียก็คือรู้หน้าที่ของแต่ละคนว่า
อืม อืม
เรามีหน้าที่อะไรมันรู้โดยอัตโนมัติไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยคุณไปทำนู่นคุณไปทำนี่เฮียถนัดตรงนี้เฮียก็ทำอย่างนี้แม่บุ๊กถนัดที่จะดูแลครอบครัวถนัดที่จะแบบทำอาหารเขาก็จะทำตรงนี้หน้าที่ของเขาถามว่าทะเลาะกันไหมมันมีอยู่แล้วอาจจะตอบไปแล้วนะแต่จะพูดอีกว่ามันมีอยู่แล้วเพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกันมันมีทุกคู่มันไม่มีมันไม่มีใครที่แบบว่าโอ้โหไปกันแบบนี้หรอกมันต้องมีสักนิดนึงอ่ะที่แบบไม่เข้าใจกันก็แยกๆกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพออารมณ์ดีๆอารมณ์เย็นๆกลับมาเดี๋ยวมันต้องมองหน้ากันเองอะ
ใช่ใช่ค่ะ อืม ก็ทำตัวปกติก็ไม่มีอะไร
ที่การใช้ชีวิตคู่ก็รู้หน้าที่แล้วก็ให้เกียรติกันแล้วก็รู้จักขอโทษรู้จักให้อภัยแค่นั้นพอ
เหมือนมีบีบีอะค่ะมาเติมเต็มพอเห็นหน้าลูกเนี่ยทุกคนอารมณ์มันก็
เราเรียนลง
ใช่ก็ไม่อยาก
แล้วเดี๋ยวนี้บีบีจะทำอย่างนี้นะป๊าป๊าหอมแก้มหมาม้าก่อนพูดอย่างนี้เลยนะ
ถ้าเกิดว่าใครแบบถ้าเห็นเราแบบว่าเหมือนแบบเถียงเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยบีบีก็จะแบบบีบีก็จะบอกว่าป๊าป๊าขอโทษมาม่าเดี๋ยวนี้มาม่าขอโทษป๊าป๊าเดี๋ยวนี้ทุกคนทุกอย่างจบทุกคนเราก็จะกลายเป็นแบบหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นความน่ารักของเขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม บางทีเราไม่ได้ทะเลาะกันนะ
ใช่เราแค่คุยกันเสียงดังอืม
เราคุยกันเสียงดังเราเราคุยกันเรื่องอะไรแบบสนุกสนุกอะแบบเฮ้ยเอามาอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ยเสียงประมาณเนี้ยเขาคิดว่าเราทะเลาะกันเขาจะหยุดฟังก่อน
ใช่ อืม <laughs>
แล้วเขาจะพูดว่าอะไรนะไม่เอาไม่ทะเลาะกันป๊าป๊าไปขอโทษมาม่าเดี๋ยวนี้นี่เดี๋ยวนี้เขาพูดแบบนี้แล้วนะ
ป๊าป๊าจับมือมาม่าก่อนมาม่ากอดมาม่าก่อนป๊าป๊าหอมมาม่าก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เดี๋ยวนี้เขาพูดแบบนี้แต่เฮียไม่ได้ถ่ายไม่ทันเฮียติดกล้องในบ้านทุกที่เลยต่อไปนี้เฮียจะบอกทุกคนเลยว่าจะมีกล้องในบ้านแล้วทุกคนจะได้เห็นเหมือนเราอยู่บ้าน
อือหือ
เอ เอฟ น้องบีบีก็จะเป็นกาวใจของเราทุกคนส่วนหนึ่งเลยนะที่ทำให้เราแบบว่าเป็นครอบครัวได้ทุกวันนี้เพราะว่าน้องบีบีเลยนะเหมือนเขาเป็นเขาเป็นจุดศูนย์กลางอะ
ใช่ อือหือ
เอาใจไปพักไว้ที่เขาอะเวลาเรามีปัญหากันอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเห็นหน้าเขาเราก็จะมันจะลืมลืมเรื่องแบบว่า
อืม เรื่องที่เราเครียดที่เราเหนื่อยเรื่องที่เราแบบไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยทุกคน
เรื่องที่เราเครียดที่อืม อืมบางทีแบบหน้าเศร้าๆอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานมารู้ไหมป้าอยู่ข้างบนน่ะแล้วป้าแบบทำหน้าเศร้าๆเลยแบบดูโทรศัพท์ป้าทำหน้าเศร้าๆแต่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะแค่แบบเหมือนแบบอินตามกับสิ่งที่เราดูอ่ะบีบีเขาหันมาหาป้าบอกว่าโอ้ป้าเป็นไรหรอไม่เป็นไรนะบีบีรักนะ
อืมอืม อืม
เฮียหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทัน
อ๋อ แล้วเขาก็วิ่งไปหามามา
เออเขาบอกว่าอะไรอ๋อ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้แบบโอ้ไม่เป็นไรนะบีบีรักนะหม่าม้าไม่รักหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้ พูดอย่างเงี้ยเฮียหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันแล้วเขาวิ่งไปหาม้าเหรอ
แล้ว ใช่แล้วบุ๊กอาบน้ำอยู่เขาก็ไปเคาะห้องน้ำบุ๊กถามว่าทำไมคะลูกมาม่าไม่รักป๊าป๊าหรอ บุ๊กก็งงแบบฮะ
อ๋อไปถามม้าใช่ไหม
ใช่อ่ะ
เขาพูดกับป้าไงบอกว่าเดี๋ยวไปจัดการหม่าม้าก่อน
พอมาม่าไม่รักป๊าป๊าหรอมันก็บอกไม่มีอะไรคะลูกรักค่ะเขาก็เดินกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทริคของครอบครัวเราคือนี่แหละน้องบีบีด้วยส่วนหนึ่งที่มาทำให้ชีวิตครอบครัวเราแบบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นโอเคทุกคนยังไงก็ขอบคุณคำถามที่ถามกันมาในวันนี้ทุกคนเราก็ตอบไปครอบคลุมหมดแล้วนะฮะแล้ววันนี้เราก็อิ่ม
อืม มากๆเลยค่ะทุกคน
อิ่มมากๆกินกี่ห่อแล้วเนี่ย
หกซองค่ะ
อยากให้ดูฝั่งนู้นมากเลย
หกซองค่ะวันนี้
เป็นกองภูเขาเลยตอนนี้กินเลมิกทั้งสองรสชาตินะทุกคนมีรสอะไรคะ
ใช่ รสชีส combo นะคะเราก็บาร์บีคิว deluxe ค่ะ
จะบอกว่าอร่อยมิกคูณสามรวมความอร่อยไว้ในห่อเดียวทุกคนเพราะว่ามีทั้งชีโต๊ด
ห่อเดียว อือหือ
มี
เล
เลเพแล้วก็มีเลนะฮะนี่มีทั้งสามรสชาติเลยเดี๋ยวทุกคน กินกี่รอบก็ไม่เบื่อ มันติดปากอะรสชาติมันถูกใจอะมามะเขารวมชีโต๊ดเลเลเพให้มาเจอกันในถุงเดียวกันนะทุกคนอยากให้เลมิกนะทุกคนเป็น
ใช่
item สำคัญในการเติมเต็มทุกกิจกรรมในบ้านของทุกๆบ้านนะฮะ
ใช่ ส่วนใครที่อยากลองทานนะคะก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะมีหมดเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีไว้เจอกันใหม่ในร้านซับ คิว แอนด์ เอ ครั้งหน้าถ้าอยากให้ทำ คิว แอนด์ เอ ครั้งหน้า
ใช่ค่ะ
มันจะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเราอีกหรอ
มันก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ
เราตอบไปหมดแล้วนะยกเว้นว่าบีบีโตขึ้นแล้วจะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับบีบีอีกแล้วก็พวกเราผอมลงหรืออ้วนขึ้นหรือยังไงอะไรยังไงหรือจะมีคำถามอะไรยังไงก็จะรวบรวมไว้ตอบ
อ่า
คิว แอนด์ เอ ครั้งหน้านะครับอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะก็ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย